แมว stand-in พร้อม stunt ซราฟิน่า test take 1และ action
โอ้ตายแล้ว
ทุกคนเงียบเสียงด้วย และ action
เออคุณแน่ใจนะว่าแบบนี้จะดีอะ
Take 37และ action โอเค เอาซราฟิน่าเข้ามา
เออช่วยโทรหาตัวแทนฉันให้ทีสิ
อ่า ท่านช่างงดงามจริง
You're no status quo calico, so I keep trying to be, 'cause you're more than that. You're a doggish.
Oh, Goofy!
Cut ใครช่วยเอาที่เป่ามาทางนี้ด่วนเลย
เห็นหน้าตัวเองแล้วมันชื่นใจจริงๆว่าไหม
รถเหมือง take 1และ action Cut นิกคุณควรโดดเข้าไปในรถเข็น
ครับ ผมรู้ครับ
นั่นตัวข้าเหรอ ในกระจกที่มองข้าอยู่นั้นนะ หล่อจริงๆ
สวยจับใจ
โอ้ขอโทษที โรแมนติกดีเนอะ
หล่อใจละลายกล้ามเป็นมัด สาวใดจะปฏิเสธได้
Do a plie and don't
Ever, ever, ever fall.
Never show dismay.